มองนกบินที่ลอยอยู่บนนภา หัวใจที่เหนื่อยล้ามานานฉับพลันก็หาย มองทะเลสีครามด้วยความเข้าใจ ทุกๆความสดใสยังรอให้เราไปเจอ สิ่งที่คิดว่าอยู่ไกล อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อะไรไม่ดีก็วางเอาไว้ที่ข้างทาง อาจมีบางครั้งพบกับความเหงาและเสียใจ แค่เราสองคนจับมือยอมรับและเข้าใจ ถ้าเธอและฉันร่วมทางต่อจากนี้ไป คงถึง เวลา ของเรา มองฟ้าแล้วก็ทำให้ใจคิดไป ไม่มีความสุขไหนยังยืนเท่าใจเราเอง สิ่งที่คิดว่าอยู่ไกล อยู่ตรงนี้ใช่ไหม อะไรไม่ดีก็วางเอาไว้ที่ข้างทาง อาจมีบางครั้งพบกับความเหงาและเสียใจ แต่เดียวมันก็ผ่านไป แค่เราสองคนจับมือยอมรับและเข้าใจ ถ้าเธอและฉันร่วมทางต่อจากนี้ไป คงถึง เวลา ของเรา
มันก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพอร้ายแล้วมันก็ดี มันก็เวียนหมุนไป เย้ ใครไม่รู้พูดไว้ชีวิตต้องเดินก้าวไปเรื่อยไปจนสุดทาง ยิ้มในหัวใจ ชนะได้ทุกทุกอย่าง
อะไรไม่ ก็วางเอาไว้ที่ข้างทาง อาจมีบางครั้งพบกับความเหงาและเสียใจ แต่เดียวมันก็ผ่านไป แค่เราสองคนจับมือยอมรับและเข้าใจ ถ้าเธอและฉันร่วมทางต่อจากนี้ไป คงถึงเวลาของเรา
นี่ครับวันนี้ครับ สดชื่นไหมครับ จิตใจที่มุ่งมั่น
แน่นอนเยอะ
เตรียมยศครับตอนนี้ เป้าหมายของเขา อยู่บนยอดเขา ชิวว่ะ
เจอแล้วชาย
สดชื่น
เอ๊ะ
เชื่อเลยชาย
Auto pause.
นี่นะครับ
กบลงไป ชายไปเถอะ สดชื่นหน่อยสดชื่น
ไปแดกแดกแข่งกันด้วย
ไป ทำก่อนก่อนก่อน
เหนื่อยมากเลยครับ อะไรซึ่งวีแวว เฮ้ย อย่า อย่ากัดกู อาจจะตายได้ ตอนนี้ผมก็มา ถึงบน ยอดมอควายนะครับ สองคนนั้นยัง กำลังขับเคี่ยวอยู่เลยครับ อยากจะบอกว่า คนที่ยังไม่เคยมา เช่นเหี่ยวสีนะครับ มาซะ เราจะรู้ว่าการเผาผลาญคอเลสเตอรอลนั้น มันเป็นยังไง บรรยากาศดีครับ วันนี้ อากาศดี สดชื่นโอ้ นะครับสดชื่น